ช่วงนี้ก็จะเข้าเดินไปบริเวณองค์ของพญานาคนะครับ หลังจากกราบองค์พระใหญ่ด้านบนแล้ว
สีก็มีหนูไปทำลงมา
จะสังเกตว่า ตลอด ทางจะมี ลักษณะผ้าแดงนะครับผูก ไว้ตามต้นไม้กิ่งไม้ตลอด เราต้องถามว่านี่คืออะไร
เขาโยนเขาบอกคือ เสี่ยงโชค
เติง อันนี้คืออหย่างผ้าแดง
ผ้าแดง แต่กี้บ่ฮู้ว่าความหมายของมันเป็นอะไรเขาเขียนอธิษฐาน อธิษฐานเขียนชื่อแล้วก็เอาผูกอธิษฐานแล้วก็ผูกไว้เพื่อผูกโชคผูกลาภผูกอันบารมี ขอบารมีผูกสังอิหยังเขาเอิ้นสลักไว้
อ๋อคนที่มาขอมาไหว้
มาขอแบบมาฝากเป็นลูกเป็นหลานให้ช่วยดูแลปกปักรักษา ชื่อเฮาครอบครัวเฮา
ตรงนี้นะครับผ้าแดงนะครับก็จะเป็นการมาขอ ฝากพึ่งบารมีองค์พญานาค องค์พญานาคชื่อว่าจะได้ขอถึง
พญานาคโอ้ชื่อเพิ่นยาวอยู่เด้อพญาอิหยังวะมะมุกอิหยังก็ว่ามาเบิ่งใกล้ๆข้อยก็ลืมชื่อแล้ว
เออ
ศรีมุกดามหามุนีนิลปานนาคราช ศรีนิลปานไม่ใช่สีรุ้งศรีนิลปาน
โอ้นี่นะครับชื่อของ องค์พญานาค พญาศรีมุกดามหามุนี นิลปานนาคราช นักท่องเที่ยวก็จะมากราบขอพรนะครับขอบารมี
พญาศรี ปู่ศรี แต่ก่อนแถวนี้ก็ทันได้มีเป็นลานไม้ตีขึ้นให้คนขึ้นไปไหว้ซื่อๆเพิ่นก็ใส่ไม้ พญาศรีมุกดามหามุนี นิลปาน นาคราช